เกือกตั้มแล้วก็ระเบิดตั้ม โดนแล้ว ตั้ม ตั้ม สวัสดีครับในคลิปนี้นะจะพามาเก็บของนะอาวุธ3อย่างนะที่จุดจุดเดียวคือจุดจุดนี้นะครับ เรียกว่าเหมือนจะเป็นสุสานอะไรสักอย่างนะฮะพวกนี้ก็จะมีพวกอมนุษย์อยู่เราก็จัดการให้เรียบร้อยนะฮะแป้วเป็นไงแล้วนาย ตอนช่วงนี้เราบ้าเขี้ยวยาวนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้นะฮะด้วยความที่เสียวมันตีนะฮะ จุดนี้เพื่อนๆก็สามารถมาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับถ้า มาที่นี่นะเราก็เข้ารูแห่งนี้นะครับแล้วก็เดินวนไปตามเรื่อยเปื่อยนะฮะ จนมาถึงที่นี่นะฮะออทัสเงานะฮะก็จะมีจุดเด้งๆมาที่จุดพรแห่งนี้นะครับแล้วเราก็เดินมาเลยแล้วเราก็จะเจอกับจุดนี้นะครับเรียกว่าสายโคโลซอลมาได้เลยหรือว่ามาอีกจุดหนึ่งฮะโดยต้องผ่านบอสที่นี่นะครับ แล้วก็ออกมาทางด้านนี้นะฮะเราก็มาที่เรียบหมู่บ้านตรงนี้นะครับเราก็มาถึงนะฮะสุสานแห่งนี้นะครับสุสานแห่งนี้มีทางเข้าอยู่นะฮะอยู่ด้านหลังนั่นเองอยู่เดินเข้าไปเลยนะครับ โอ้มีอีกตัวหนึ่งไม่รู้เรื่องด้วยขี่ม้ามาตั้งนานขอหอมอร่อยสักที แล้วแม่งถึกด้วยนะศัตรูที่นี่แม่งอย่างโหดนะ <laughs> เข้าไปเลยฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้านะครับ ทางด้านหลังนะ ดูสิทางเข้าดีๆอ้าวลงเลยโถถังเอาละนี่ละสุสานของดินแดนชาโดว์มักจะเป็นเช่นนี้นะครับเหมือนกับว่าเป็นโรงตีเหล็กอะไรสักอย่างจะมีพรด้วยนะฮะ แน่นอนว่าที่นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากก็มีพี่โกเรมนะฮะเดินโชว์หรารอตบหัวเราอยู่นะครับหลังจากเรานั่งพรแล้วนะขออนุญาตนะครับ อัพซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวตายนะครับ เพราะว่า ข้าไม่ค่อยจะใส่เสื้อนะฮะที่นี่แน่นอนว่าเราจะต้องระวังขี้รั่วจากข้างบนมานะครับเอาเราจะมาไล่เก็บของเลยนะฮะ หรือจะเก็บหินนะฮะที่นี่ก็จะมีหินแร่นะครับหรือเนาะมีอามนุษย์ตรงนั้นด้วยมันเฝ้าอยู่นะฮะดูสถานการณ์แล้ว โอ้ไฟหายเติมไฟหน่อยได้ไหมจ๊ะ <laughs> ไฟนี้เพื่อนๆก็หามาใช้ก็ได้นะฮะผมบอกเลยว่าแม่งดีสำหรับดินแดนเอิร์ธมากเลยนะครับ แม่งมืดมากเลยรอบนี้จะมืดไปไหน มาแล้วมาแล้วบอกเลยว่าตัวนี้ถึกนะครับ ถึกใหญ่ไถเถือก มันตรงนี้นะฮะเขี้ยวยาวพอทิ่มปุ๊บแม่งเสียหลักฮะเสียหลักก็เสร็จโกดีครับ เอาละเราก็จะมาไล่เก็บนะฮะแล้วเราก็จะได้อาวุธชิ้นแรกนะฮะนั่นคือหอกอัคนีนั่นเองนะฮะ หอกอัคนีนั่นเป็นหอกที่โคตรเจ๋งเลยฮะเอาไว้ใช้เวลาขี่ม้านะครับแนะนำว่าใส่เครื่องรางขี่ม้าด้วยมันจะแรงมากๆเลยครับเหมาะสำหรับ คนที่ ปาหี่ฮะ <laughs> หอกสลักฮะอัคนีนะครับ ถ้ายืนพื้นนะฮะไม่ขี่ม้านะครับมันจะเป็นการพุ่งเสียบนะครับแต่ถ้าขี่ม้าเป็นการขว้างนะฮะ นี่ ผมชอบนะฮะ ตอนนี้เป็นสายพุ่งนะครับเพียบอย่างเงี้ยฮะเสียวดีเสียวเขาไม่เสียวเรา เราเสียวเมื่อตอนเดินเดินไปหาตรงนี้ก็จะมีกลไกนะครับนะว่าเปิดกลไกนะฮะแล้วก็มาส่องดูว่า มันเกิดอียังขึ้นวะ อียังวะ อียังเกิดตรงนั้นละวะ เมื่อประตูเปิดลง ก็จะเกิดสงครามนองเลือด เอาละตรงนั้นมีหินมันวิ่งไปทำอะไรเนี่ยไปดูซิโอ้โหตีกันเองนะฮะสงสัยแย่งสาวกันนะเราก็เก็บเนียนเลย ไปกันต่อครับ เอาละในเมื่อเหลือตัวอะไรเหลือตัวอะไร นั่นคือผู้ชนะที่เจอกับข้าเขี้ยวยาวนั่นไงแกนั่นเอง โอ้ยอยา แม่งตัวใหญ่แม่งตัวใหญ่ เอาละหลังจากมันก็มาจุดนี้นะฮะ จุดนี้ก็จะมีตัวโหดอยู่ตัวหนึ่งนะฮะก็คือคน โกเรมหม้อแกงนะครับนี่โหญาติเก็บนะเก็บหินนะครับประหยัดเงินนะครับนี่ฮะโกเลมหม้อแกงนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะโกเลมหม้อแกงตรงนี้ก็ ไม่ว่าไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะ แต่เขาก็มีที่ให้หลบนะ อยากได้หม้อแกงมันเป็นอาวุธมากเลยอะ drop ไหมเนี่ย ใครรู้บ้างว่ามัน drop ไหม มีทางให้รอดฮะคนอย่างเราไม่สู้อยู่แล้ว ตัวนี้จะสู้มันก็ต่อเมื่อเราต้องไปทิ่มริดสีดวงข้างหลังมันนะครับ มีของให้เก็บนะฮะ หินกาก เอาละมีหยดขี้อยู่ตรงโน้นนะฮะเก็บซะหน่อยโอ้โห โอ้ยเอ้ยหลบโอ้หลบอย่างตุ๊ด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 นา เวิร์ดนะฮะ มีบันไดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไป survey ทางนู้นก่อนนะฮะพอดีมีของล่อตาล่อใจ แล้วก็มีตัวอะไรล่อกูอีกไหมนั่นไง <laughs> มึงล่อกูแล้ว ล่อกูแล้วโอ้โหไฟดับเลย แม่งโกเลมมันเหมือนเชฟมากเลยนะเนี่ย เอาละขอไปก่อนแล้วนะจ๊ะโกเลมพี่ไม่อยากจะอยู่แล้ว ถ้าน้องตีพี่แรงสักขนาดนี้ พี่ก็ส่องดูถูตัวเองไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอาละแล้วเมื่อมาถึงข้างบนนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็จะมีทางแยกนะครับ สำรวจนิดนึงนะดูความแน่ใจนะครับ โอ้ยอยู่หอยหลอด <laughs> โอ้ยรู้แล้วว่าแกอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีโกเลมหม้อแกงอีกแล้วโอ้ยแม่ย้อย โกเลมหม้อแกง มาว่าแล้วเราก็หลบมาเก็บของเลยแล้วถามว่าหินอะไร ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เดี๋ยวตายนะฮะขึ้นมาด้านบนนะฮะมาสอยมันเลยบังเอาโหแม่งทีมกูกี่ทีแล้วเนี่ย ทีมกู5ที แถมอะโกเลมหม้อแกงมาแล้วครับ แม่งเหมือนชาวเผ่าอะไรสักอย่าง เราก็เดินจะลึกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้เหมือนจะเป็นลิฟต์นะฮะแต่ไม่ใช่นะครับเอาละ นี่เห็นไหม ตรงนั้นมีอะไรบางอย่าง เอาละเรามาสำรวจกันก่อนนะครับ และจุดๆนี้นะ มีใครแอบตีตูดกูอีกไหม เอาละเนียนแล้วกู แล้วเราก็ได้แล้วนะฮะ ได้ของมาชิ้นหนึ่ง เอาละหลบไปก่อน เอาละจุดนี้นะเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ ตรงนั้นจะมีกลไกอยู่นะเราจะต้องหลบนะขออนุญาตมาเก็บตรงนี้ก่อนสักหน่อย ตรงนี้เราก็ได้หินตีบัวนะแล้วก็มีขี้มา บอกเลยว่าฆ่าขี้ก่อน เฮ้อ แม่งก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ขนาดนี้ เอาละตรงนั้นก็เป็นโกเลมนั่งเอ๋ออยู่นะครับ ไม่ค่อยจะสนใจอะไร เอาละมาถึงจุดนี้นะเราก็จะเปิดกลไกเลยคิดว่าน่าจะเป็นประตูตรงนู้นนะครับโกเลมคงไม่เดินมานะ ตรงนั้นก็เดินเอ๋ยตรงนั้นเอาละตรงนี้นั่นเอง มันคงไม่เดินมาเอาเราจะไปตรงนู้นกันเลย เอาละเก็บของนะ วับ มาจุดนี้นะตรงนี้จะมีกลไกอยู่ ไม่รู้มีไว้ทำไมเปิดเข้าเปิดออก เอาละมันต้องมีอะไรอีกแน่นอนเลย ประตูนี้นะฮะจะหนาๆหน่อยนะครับแสดงว่าช้าแบบนี้ด้วยว่าน่าจะให้ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ เอาละเราจะเข้าไปก่อนโดยที่ขังตัวเองเอาไว้นะครับโอ้โหทั้งหม้อแกงทั้งแกงส้ม <laughs> เพียบเลยนะฮะเอาละ เราจะไปหาหม้อแกงกันก่อนแล้วกัน เก็บของตรงนี้นะฮะเราก็จะได้กงจักรนะฮะอัคนีนะครับ อุ้ยหลบก่อนสิจ๊ะแล้วคราวนี้กูสึกขังตัวเองเอาไว้บันเทิงแล้วฮะ กวดกลไกนะบัดนาวถ้ามันไม่ตามมาเราก็จะรอดจากช่องแคบแห่งนี้ขอเติมไฟซะหน่อยนะจ๊ะ อย่ามานะจ๊ะ เอาละในเมื่อลงมาปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเราจะไปสับมันดีกว่าเดี๋ยวดูซิว่ามันจะขึ้นไปด้านบนนะฮะ แวบ มาเลยเนาะ พี่รู้ว่าข้างบนนี้มันต้องมีความลับ ของชูซ่อนอยู่ เอาละมาถึงข้างบนแล้ว โอ้โหดูเหมือนเป็นห้องที่หรูหราตระการตานะฮะและแน่นอนว่านี่คือจุดจบของดันแห่งนี้นั่นเองนะครับ สับเลย ไฟไหม้ไหมแล้วเราก็ได้นะฮะ อาวุธ สุดยอดของสุสานแห่งนี้นะฮะแล้วก็ได้หินมังกรด้วยนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะไป ดูกันหน่อยว่านี่คือของที่ได้นะฮะนี่ชิ้นหนึ่งรู้สึกมี แล้วก็นี่นะฮะ ดาบใหญ่นะฮะกงจักรหินอัคนีนะฮะเราก็หอกนะครับอยู่ด้านล่างนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไป เทสกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่นะฮะแซว โคตรแหลมนะฮะ ติดไฟตรงนี้หน่อยเพื่อจะได้เห็นสีสวยขึ้นแทวไม่เห็นนะฮะเอาเรามาดูท่าของเขากันเลย ยา ยาตั้มเฮ้ย โอ้โหนี่คือการบุกแทงนะ ว่าไงน้องบุกแทงมา แหลมนะฮะแม่ง <laughs> เป็นไงล่ะมา ใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นพี่กับคนนี้เลยดีกว่าพี่คนนี้ก่อน ปัง โดนเลยกู เงือกตั้มแล้วก็ระเบิดตั้ม โดนแล้ว ตั้ม ตั้ม เป็นไงเราตายทันทีตั้มตั้ม เป็นไงเรา ตั้มตั้ม ตั้มตั้ม <laughs> อะไรน้องอย่างนี้ก็มีนะน้องนี่เป็นไงเราหนักนะ เฮ้ยตั้มตั้ม โคตรโหด เป็นไงแล้วฮะ เพื่อนๆก็มาเก็บกันได้นะผมบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่โคตรมันเลยฮะ แนะนำว่าใส่แสงนะตั้มตั้ม สวัสดีครับเจ๊ สวัสดีเป็นอย่างไรบ้าง เจ๊อย่าฆ่าผมเลยโอ้โหเจ๊ใจเย็นๆ ทำโอ้ยกูตายกูตาย กูตาย ว่าไงเจ๊ ทำบับบับ ทำเป็นไงล่ะเจ๊ ฮีทำโอ้ยโดน โอ้ยโอ้ยแม่งหลบไม่ได้ รู้จักดาบของผมไหมผมไปซื้อมาจากที่อื่นนะฮะ จับปั๊บ โอ้โหกูโดน มัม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  ปั๊ม ปั๊ม โอเคเจ๊ เฮ้ยช้ำปั๊มปั๊มปั๊มกูโดนกูโดนกูโดน พัม พัม ปั๊มปั๊มกูโดน ปั๊ม ปั๊มโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโอ้โหโดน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  ปั๊ม ปั๊ม กาก <laughs> กาก กากมากอาวุธอะไรเนี่ยแม่งเล่นโคตรยาก รู้สึกเจ๊จะสะทวนพุงน้อยเจ๊ อย่าพึ่งนะเจ๊ ปัง ปังแม่งไม่ถึง ระยะไม่ได้โอ้โห <laughs> ระยะมันสั้นไปหน่อยนะฮะผมไม่มักอาวุธนี้เลย ต่อมานะฮะเป็นหินหอกหินอัคนีผู้พองนะฮะหอกสลักอัคระหินพุพองนะอัคนีนะฮะหนึ่งในอาวุธขว้างนะครับที่สร้างด้วยเหล็กนะฮะเมื่อโจมตีหนักหรือพุ่งโจมตีหนักรวมถึงโจมตีหนักบนหลังม้าจะขว้างหอกนะฮะเรียกว่าใช้บนหลังม้าเท่านั้นนะฮะแต่จะเผือกใช้บนนี้นะครับ จะเผือกใช้กับเจ๊นะฮะ แทงเถือบได้แค่นี้เองไม่มีอะไรหรูหราเลยนะครับ ใช้เฉพาะบนหลังม้าเท่านั้นนะฮะเราก็ใส่กับเครื่องรางหลังม้าผมว่าน่าจะ work อยู่นะฮะน่าจะแรงนะเรียกว่าเอาไปสู้กับไอ้นั่นนะฮะกระโถนไฟนะครับ แช่ม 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 โอ้ยดาบแม่งยาวชิบเป๋ง แช่ม แช่ม ทิ่มพุง ทิ่มพุงมัน ทิ่มพุงมันล้มเลย <laughs> อาวุธแบบนี้เอาไว้ฆ่าเจนะฮะเอาเน้นมันนะฮะ แช่ม ว้ายเจ โอ้โหกูโดนแล้วโอ้ย <laughs> อีหมอยหลอด หลบไม่พ้นนะฮะเอาละในเมื่อมันเป็นอาวุธนะฮะบนหลังม้าเท่านั้นนะครับเราจะมาขว้างกับมันกดตีหนักนะฮะ ตีหนัก ขว้างแม่งเลย <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยแม่งเหมือนอาร์ค มามึงกูขว้างนะนี่ไงเล่าเดือดเดือดปะเล่า <laughs> เป็นอาวุธที่ฮานะฮะฮามาก ใครปาเนี่ย แม่งมีโล่ ใช้บนหลังม้าเท่านั้นนะ ฮาดี ไอพี่คนนี้อยู่คนเดียวนะฮะป่าแม่งเลย แม่งไม่ตาย ตายเลย มา เปลือก ไอพี่คนนี้เหรอ นี่รู้จักไหมสปาร์ตัน <laughs> เผ่าสปาร์ตัน ปลาไก่นะเว้ยปลากดไก่ ผมบอกเลยว่าแม่งย้อยแม่งเอาไปปลามังกร ดูเป็นอาวุธที่โง่เง่ามาก สปาร์ตัน <laughs> สปาร์ตัน โอ้โหพุ่งได้ฮะ สปาร์ตันโอ้โหเฮ้ยเป็นอาวุธที่ดีมากเลยนะสำหรับบุหลังม้า แม่งแรงฮะแรง ปลาหมายังไม่รอดอ้าวหมาแม่งแห้ว สปาร์ตัน อ้าวปลดโล่ก็โดนดิ แม่งกาดได้ด้วย โอ้โหจะขว้างแม่งก็กาดเอาฮา เอาฮาเหรอเนาะ ง้างแม่งเลย ง้างนะง้างทะลุโล่นะเว้ย บอกเลยว่า จัง โหเป็นอาวุธที่โคตรดีเลยฮะบอกเลยว่าระหว่างทางกูจะพบกับความมันนะ ถ้าตีธรรมดาก็เสียบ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 ลงที่ลงจากมาก็เป็นเสียบเงี้ยเสียบอย่างนี้เลยไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้นะฮะ <laughs>